ซิลิโคนเป็นสีอะไรครับ สีใสหรือเปล่า ใช้อุดรอยรั่วขอบหน้าต่างไม้วงกบได้หรือไม่คะ ฝนมันสาดเข้าตรงวงกบ รอยร้าวตรงมุมห้องผนัง ควรใช้กาวซิลิโคนแบบไหนดีคะ สวัสดีครับ ผมซันเดย์จากเพจ Thailand วัสดุนะครับ ทางช่องของเราเนี่ยตั้งใจที่จะทำคลิปเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้าน งานช่าง งาน DIY นะครับ อย่างกาวตะปูหลอดนี้นะฮะ เราได้เคยทำคลิปรีวิวเอาไว้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจจะดูนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะฮะ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะไม่ได้มาพูดถึงกาวตะปูแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงวัสดุอุดรอยต่อรอยรั่วนะฮะ อุดช่องต่างๆ ที่เรียกว่า Sealant โดยอุปกรณ์อุดรอยรั่วร่องยาแนวต่างๆนะครับ จะแบ่งแยกย่อยเป็นสามประเภทนะ นั่นก็คืออะคริลิก Sealant นะฮะ ซิลิโคน Sealant และโพลียูรีเทน Sealant แต่วันนี้เราจะพูดถึงแค่สองอย่างนะครับ นั่นก็คืออะคริลิก Sealant กับซิลิโคน Sealant วัสดุอันแรกเลยนะครับ นั่นก็คืออะคริลิก Sealant นะฮะ หรือที่ช่างเรียกกันติดปากว่า แด๊ป นั่นเองนะครับ ในท้องตลาดเนี่ยก็จะนิยมอยู่ประมาณสามสีนะฮะ ก็จะเป็นสีขาว สีน้ำตาล สีดำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง แด๊ป เนี่ยครับสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายประเภทมากเลย เช่น งานวงกบประตูไม้ วงกบหน้าต่าง งานพื้น งานรอยต่อนะครับ งานรอยต่อบันได งานเฟอร์นิเจอร์บางตัวนะครับงานต่างๆนานานะครับ ถือว่าเอาไปใช้ได้หลากหลายเลยทีเดียว ข้อดีของ แด๊ป นะครับ นั่นก็คือเขามีราคาถูกนะฮะ เขาสามารถกันน้ำได้นะครับ แต่กันน้ำเนี่ยได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่สามารถกันน้ำขังหรืออะไรประมาณนี้ได้นะครับ จะกันน้ำได้เฉพาะน้ำสาดนะครับ เนื่องจากโมเลกุลของเขาเนี่ยไม่ได้เรียงแน่นชิดเหมือนกับตัวซิลิโคนนะฮะ นำมาสู่ข้อเสียอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือเขามีความยืดหยุ่นที่ต่ำนะฮะพอความยืดหยุ่นเขาต่ำเนี่ยเขาก็จะทนสภาพแวดล้อมได้ไม่ค่อยดีด้วยนะฮะ เวลาน้ำมันซึมเนี่ยอาจจะซึมด้วยจากสาเหตุของการที่ช่องว่างเนี่ยครับมันยืดหดขยายและทำให้ตัวแดปเนี่ยครับมันไม่ได้ยืดหดตามนะครับ และน้ำเนี่ยก็จะซึมเข้าผ่านช่องนั้นไปอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเป็นวัตถุที่นิยมนำมาใช้สำหรับงานภายในนะฮะ งานภายในบางบางชนิดก็ยังใช้แดปได้อยู่นะครับ เจ้าแดปเนี่ยยังมีข้อดีอีกข้อหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือเขาเนี่ยเมื่อเรายาแนวเสร็จแล้วเนี่ยจนมันเซ็ตตัวนะครับ เราสามารถเอากระดาษทรายเนี่ยขัดแต่งงานได้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับที่ตัว ซิลิโคนเนี่ยไม่มีนะครับ ประเภทที่สองของเรานะครับ นั่นก็คือซิลิโคน sealant นะฮะหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าซิลิโคนนะฮะซึ่งตัวที่เรานำมาโชว์นี้ก็จะเป็นซิลิโคนยี่ห้อไดอิชินะครับเป็นซิลิโคนเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะครับข้อดีของซิลิโคนนะครับก็คือเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้วก็มีผิวมันวาวสามารถกันน้ำได้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็สามารถทนสภาวะแวดล้อมได้หลากหลาย เหมาะสำหรับใช้งานภายนอกนะครับ งานพวกยาแนวกระจกชนกระจก กระจกชนขอบวงกบกระจกชนต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถนำไปใช้กับงานกระจกได้ดี มีหลากหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอลู สีขาว สีใส ใสขุ่นๆนะครับ สีดำนะครับ สีน้ำตาลนะมีหลากหลายสีให้เลือกใช้ ส่วนข้อเสียนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณสองข้อหลายๆนะครับ นั่นคือเขาเนี่ยทาสีทับไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีผิวที่มันวาวนะฮะ แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งเลยก็คือเขาจะใช้กระดาษทรายขัดแต่งผิวไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนตัวแดปเอง ข้อควรระวังในการใช้ซิลิโคนนะครับ เนื่องจากซิลิโคนตามท้องตลาดจะมีอยู่สองประเภทนะฮะก็คือซิลิโคนแบบมีกรดและซิลิโคนแบบไม่มีกรดนะฮะสองแบบนี้นะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่ห้าประการนะฮะแบบมีกรดเนี่ยจะมีกลิ่นฉุนนะฮะกลิ่นเปรี้ยวนะครับ แล้วก็การแห้งนะครับซิลิโคนแบบมีกรดเนี่ยจะแห้งไวกว่านะครับ แห้งไวกว่าซิลิโคนแบบไร้กรดซิลิโคนแบบมีกรดเนี่ยมันจะมีความยึดเกาะที่สูงกว่าซิลิโคนแบบไม่มีกรดนะฮะแต่ซิลิโคนแบบไร้กรดเนี่ยครับก็จะมีความยืดหยุ่นสูงกว่านะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือฤทธิ์การกัดกร่อนนะครับ สมมุติผมยาแนวระหว่างกระจกกับหินอ่อนในห้องน้ำนะครับซิลิโคนแบบมีกรดเนี่ยมันอาจจะทำปฏิกิริยากับตัวหินอ่อนได้นะครับทำให้หินอ่อนมีรอยด่างเกิดขึ้นนะฮะส่วนข้อสุดท้ายเลยก็จะเป็นเรื่องราคานะครับซิลิโคนแบบมีกรดเนี่ยราคาจะถูกกว่าซิลิโคนแบบไร้กรดนะครับสมมุติผมยาแนวซิลิโคนเฟรมหน้าต่างนะครับที่เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับเขาก็จะนิยมใช้ซิลิโคนแบบมีกรดนะฮะเพราะว่าซิลิโคนแบบมีกรดเนี่ยครับมันมีแรงยึดเกาะระหว่างกระจกกับอลูมิเนียมได้ดีมากนะฮะซิลิโคนกับพวกหินอ่อนหรือกระเบื้องแกรนิโตราคาสูงๆนะครับ ช่างอาจจะนิยมใช้ซิลิโคนแบบไร้กรดนะครับเพื่อป้องกันการกัดกร่อนของตัวผิวงานนะครับที่เป็นกระเบื้องนะครับ
สำหรับการทดสอบของเรานะครับ เรายกตัวอย่างการเกิดช่องว่างของหลังคานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ซิลิโคนไดอิชินะครับในการยาแนวช่องว่างตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำซึมลงไปได้ ข้อแนะนำในการใช้ซิลิโคนนะครับ เลือกใช้ซิลิโคนไดอิชิแบบมีกรดนะครับในงานหลังคา การเปิดซิลิโคนนะครับ ใช้ใบคัตเตอร์นะครับ ค่อยๆกดลงไปบนปากขวดนะครับ แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งหมุนไปเรื่อยๆ ตามรูปเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ปากกระบอกซิลิโคนของเราก็จะสวยกลมเลยนะครับ หมุนจุกเข้าไปที่ปากกระบอกนะครับ แล้วก็นำไปใส่ที่ปืนยิงซิลิโคนนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะพร้อมใช้งานเจ้าซิลิโคนไดอิชิแล้ว สำหรับมือใหม่นะครับ ในการยิงซิลิโคนเนี่ยครับ ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ การยิงซิลิโคนเนี่ยเพียงเรากดให้มันพอดีพอดีมือนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้งานของเราออกมาดูเรียบร้อยได้ เทคนิคการยิงซิลิโคนให้ไม่เปลืองนะครับ ก็ตั้งปากกระบอกนะครับ ให้ขนานไปกับตัวงานให้ได้มากที่สุดนะครับ และกดพอประมาณนะ อย่ากดแรง ไม่ฉะนั้นตัวเนื้อซิลิโคนเองเนี่ยมันจะวิ่งทะลุงานลงไปด้านล่างนะครับ การใช้นิ้วปาดซิลิโคนนะครับ ที่เรายิงเสร็จแล้วนะก่อนที่มันจะแห้งเนี่ย นอกจากจะทำให้งานดูเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเวลาที่จะมาเกาะตรงที่เราซีลไว้เนี่ยครับ มันก็จะไม่เกาะขังนะครับ เพราะว่าตัวนิ้วเราเนี่ยครับทำมุมเป็นแนวโค้งพอดีเลยนะฮะ น้ำก็จะไหลออกจากซิลิโคนไป เมื่อซิลิโคนแห้งแล้วนะครับ เราได้ทำการเติมน้ำทดสอบลงไปนะครับ เพื่อดูว่าเจ้าซิลิโคนเนี่ยสามารถขังน้ำได้อยู่หรือเปล่า แต่ในสถานการณ์จริงนะครับ อาจจะมีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้น้ำสามารถรั่วออกจากซิลิโคนได้ การขังน้ำนะครับ ก็ถือเป็นการทดสอบวัสดุ sealant อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าซิลิโคนไดอิชิเนี่ยครับ ก็ทำได้อย่างดีเลยทีเดียว ถือว่าผ่านครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเลือกซื้อวัสดุ sealant ได้อย่างถูกต้องตามประเภทการใช้งานแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาที่ข้างล่างนี้ได้เลย หรือว่าอยากจะให้เรานะครับทำคลิปเกี่ยวกับ DIY งานต่างๆนะครับ งานซ่อมงานช่างก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ช่อง Thailand Watsadu ให้เราหน่อย และกดติดตามด้วยจะทำให้ท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรากำลังจะทำออกมาสำหรับคลิปนี้เราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า Thailand Watsadu สวัสดีครับ
ไทยแลนด์วัสดุ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างออนไลน์แบบครบวงจร